อ้วนไปโรงเรียนแล้วนะคะตอนนี้ โอเคลูก โอ้ กายกิน ขนมไปพร้อมบ่โอ้ ของกายของเรา โอเค ก็สะดวกสบายผู้ปกครองนะคะมีรถรับส่งทุกวันเนาะ พ่อเถียนเอาอะไรมา เอาพ่อเหลือมา ดอกแคดอกแค โอ้พอดีเนาะ ลูกเอาบ่ ลวกกิน เมนูลวก ดอกแคนะคะ กับอะไรถึงจะแซ่บ
กินบ่ทัน
ฮะ
มา ไร
ยังแช่ตู้เย็นไว้อยู่เด้
มันอุ่น
ฮะอุ่นอยู่ว่ะ เอาใครนะ เอาลุงวาง โอ้ นึกว่าใคร นึกว่าใครเสื้อขาวแวบแวบแวบ โอ้โหไปด่วนมาด่วนเลยนะลุงวาง สวัสดีค่ะ ท่ายซ่องเอาเดี๋ยววันนี้โอ้ เอาลุงวางมาทำอะไร
เออมาเอาบัตรประชาชนให้กรรมการ
ก็เห็นกลับไป โอ้ โอ้มาธุระ โอ้ผู้ลงไฟ พวก สุกล้อไปสี
มาเจอกันกลางทาง
มาเจอกันกลางทางหลบหน่อยเดี๋ยวเขาเหยียบเรา <laughs> โอ้มันนั่นเตะกันแล้วก็นั่งหักไว้ห่างอยู่เอามาไอ้เพลอมากี่วัน
โอ้ยังไม่รู้ว่าถ้าทำธุระเสร็จถึงจะกลับ
อ๋อ
ถ้าธุระยังไม่เสร็จยังไม่กลับ
มันกระเทินเนาะใช่เพราะว่า
มันจำเป็นด้วย
เรากลับไปกลับมานี่มันโหยนะไกลทีเดียวนะ
โอ้ย กลับสองครั้งก็ 2,000
ค่าน้ำมัน <laughs> นั่นแหละเขายังว่าเอ้า ก็เห็นลุงหว่างเพิ่งกลับเหรอเป็นภาษาก็เห็นแกมา เห็นรถเจ้ามือหล่นคำวันนี่ก็เลยว่าเอ้านึกว่าเจ้าทุ่มมือก็เลยว่าแม่นั่นแหละเอ็นธุระมันแล้วเสียก่อน
เออแม่น เพราะว่าเอาบัตรข้างหน้าให้กรรมการเขา
เพราะมันจำเป็นมันต้องได้ขึ้นมาทำไม่งั้นมันก็ไม่เสร็จ
เออ
ก็ของทุกๆปีของเราแหละเนาะกทบ
เออ
ก็ขอบคุณนะคะเนาะ
ครับ
ขอบคุณนะคะเพื่อนที่ให้โอกาสเราได้
อืม
เอาเงินส่วนนี้มา
เออ
เป็นค่าเป็นทุนเนาะเป็นทุนในการปลูกมันในการทำข้าวอะไรหลายๆอย่างปลูกยาง
ครับ ครับ
เนาะก็ต้องขอบคุณเพื่อนนะคะ
อืม
โอ้แต่ยังไม่มีกำหนดใช่ไหม
ยัง
อ๋อ
ถ้ากำหนดก็คือ
เมื่อวานนี้กรรมการเขาไปเขายังไม่ได้บอกว่าเพิ่นสิมาส่งเมื่อใด
อ๋อเราก็บ่จะว่า แต่ว่าเงินเข้าบัญชีเนี่ยมันต้อง ถ้าเราเป็นมื้อนี้แต่ว่ามีหูจักว่าตอนเลิกเลิกเพิ่นจะมาเช็คเบิ่ง
อ๋อแต่ไม่รู้ว่าเพิ่นละหึนมาส่งให้เฮามาเลย
อืม
เพิ่นก็เมื่อมื้อนี้ก็วันพฤหัส วันพฤหัส ให้มีแหน่ได้มื้อนี้มีแหน่มีแหน่มีนี่มื้อนี้ก็มื้ออื่นก็เป็น
เออ
ฮะบางเทื่อก็มื้อนี้
เออ เออ
เออ
เอ๊ะ
เออก็ช่องเลยไปหันแล้ว
อืม ช่วงเดียวช่วงทางไปนี่แหล้ว
เออมาเสื้อบาทบ่มื้อนี้น่ะ
ใส่บาตร
โอ้ย
เออทำบุญเนี่ย
เฉพาะมีเห็นยายโกงเนาะ เออทำบุญแหน่ว่าซั่นแม่นความ
ทำบุญเนี่ย ไปอยู่ตรงโน้นก็ทำอยู่แต่ว่าไม่ได้ใส่บาตร
เออ เออเนาะเฮาไม่ได้เวลาอยู่หุ่นมามีเวลาไปซื้อบาท
เห็น
นั่นล่ะซื้อ ลุงเช้าเฮาไม่ได้ไปวัดก็ซื้อบาทเอาก็ได้บุญอยู่คือเดียว เอาได้กับข้าวกับน้ำก็ฮะ
ยกมือสาธุเอา
มีเราลุงว่างมาเรามีเอามา เออเราก็เลยไม่ได้เอามา ไปโอเค
นะ เอออยู่กับ
มวยค่อยขาดแล้ว ขาดเพราะอะไรดังฟืนนี่แหละพ่อแทนบอกว่าเจ้าไปสูมไฟขึ้นสูงกว่ามวยข้าว ก็เลยไหม้เลยนี่นะคะนึ่งแบบนี้เลย นึ่งหวด นี่นะคะ เมนูของเราเช้านี้ นี่นะคะเราก็ จะทำเมนูนี้นะคะต้มสุกเรียบร้อยค่ะ พริกนะคะเดี๋ยวเราก็จะป่นปลากัน รอดูนะคะว่าจะทำเหมือนกันไหม คนกกอกนะคะแต่บางที่อาจจะทำไม่เหมือนกันเนาะบางคนน่ะเขาจะป่นแบบ ทำเป็นชิ้นใช่ไหมเป็นชิ้นเนาะ ถ้าชอบแบบนั้นแต่ของ MAP เนี่ย MAP จะเอาคัดเฉพาะเนื้อปลาออกนะคะเอาก้างออกอะไรพวกนี้แล้วก็เราก็จะตำเล็กน้อยเนาะตำเล็กน้อยนะคะให้ มันละเอียดมันจะได้แบบทานง่ายนะทุกคน ได้แล้วเนื้อปลาของเรานะเราก็จะทำการป่น พริกเราก็จะต้มนะทุกคน มันจะได้รสชาติดีขึ้น เผ็ดไปไหมเนี่ย แต่ทำเผ็ดนะเนาะ มันจะได้ไม่คาว เนื้อปลาของเรา หิวข้าวแล้วบ่ แตนหิวข้าวแล้ว เสร็จหรือยัง ว่าซั่น แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เนี่ยนะทุกคน มองเห็นไหม เนื้อปลาให้ละเอียดก่อน โอเคแล้ว อ่ะ เติมหอมลงไป น้ำซุปลงไป ชอบน้ำๆ หน่อย นี่ เสร็จแล้วง่ายๆ นะทุกคน เพราะว่าแม่พีชอบซดนะ จะทำเป็นน้ำๆ หน่อย เราก็ชิมนะคะ ชอบเผ็ดหน่อยก็ทำเผ็ด โอ้ย แซ่บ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  นี่นะคะ โอ้ ได้ถ้วยใหญ่เลย เอาน้ำๆ หน่อย นี่นะคะทุกคน เสร็จแล้ว ไปแล้วเมนูเช้านี้ของเรา โอ้ มะเขือสดๆ ด้วยนะคะ มากินนำกันนะ เมนูป่นปลากับลวกผัก นึ่งผักนะ ผักก็ผักธรรมชาติของเราเนาะ มะระขี้นกนี่นะคะ ดอกแค โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ